โรยเลยลูก โรยถั่วโรยงาเลย โรยให้ทั่วนะจ๊ะ ไม่ใช่กองกันไว้อยู่นะจ๊ะ ขนมถั่วแปบ ทำไมมันไม่มีถั่วนั่นนะ เขาเรียกอะไรนะ ถั่วที่ไปคลุกนะ อย่าบอกว่าปลิวใส่ตัวเอง อุ้ย เป็นชาติคุณเธอ
ก็ดูพัดลมจออยู่เนี่ย
ใครเรียกร้องเอาพัดลมล่ะ
จะพูดหรอก
เอา
เปิดเกียร์สาม กินแล้ว
เอากินเลย จับกินเลย ยังไปเข้าห้องน้ำอยู่ พอออกมาก็หมด คำบักใหญ่ ข้างในมีไส้ไหม ข้างใน อ๋อ เขาเอาถั่วไว้ข้างใน อร่อยไหม ทำไมลูกชอบขนมโบราณนะ ลูกเป็นคนโบราณใช่ไหม ลูกเป็นคนโบราณบานตะไทใช่ไหม อีก
มันอร่อยขนมโบราณ
ลูกชอบขนมไทย มีขนมไทยแล้วก็พวกขนมปัง ลูกก็เป็นฝรั่งด้วย มีทั้งขนมไทยแล้วก็เบเกอรี่ ลูกก็ชอบ ลูกไม่สนใจและช้อนเชิญนะ ลูกมีช้อนอยู่ในมือ
จะเอาช้อนมาให้
ลูกงับงับงับอย่างเดียวเลย เพราะว่าลูกแซ่บมาก มันมีรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
รสชาติอร่อย รสชาติยัง รสชาติอร่อย
มันเป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ ต้องกินเอง
มันก็ต้องบอกได้สิ เรากินเราชิม เราก็ต้องบอกรสชาติได้สิว่ามันมีรสชาติยังไง
มีรสชาติสนุกสนาน
หวานหวาน เค็มๆ มันๆ อร่อยมาก อย่างนี้ ปลิวใส่ตัวเอง
เต็มตัวเลย
ตัวเองทำตัวเองนะ ทั้งหมดมันมีกี่ชิ้นนะ
สี่
แต่ชิ้นใหญ่มากเลยนะ เขาทำชิ้นใหญ่มากเลย เอากิน เต็มปากเต็มคำ อ้าม กินไม่พูดไม่จา
นะบอกแล้ว
ไม่สนใจอีก
ทำงานแล้วก็มีผลตอบแทนนี่แหละ
no สน no care มีผลตอบแทนอะไร อันนี้นะ
นี่ไงกินขนม
อันนี้ พูดตามตัวเองไปซื้อมา อันนี้พี่เขาเอามาให้
อันนี้เดี๋ยวก็มีขนมตาลให้กินอีก
ข้างบ้านพี่ข้างบ้านมาให้
ผมบอกแล้วเขาเป็นคนทำขนมเก่ง
อร่อยมากเลยนะ ลูกกินอย่างอร่อยอร่อย สงสัยจะชอบมาก ที่ไปซื้อตอนไปซื้อบอกว่าเอาอันนี้ไหมทำไมบอกไม่เคยเอา
อันนี้ไส้เขาเยอะมาก
ชิ้นใหญ่มากเลย ดูคนกินก็กินไม่สนใจใครเลย งวบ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 โควต้าของตัวเองเท่าไหร่
สี่ชิ้น
ปฏิโท กูได้สิเลี้ยงไวเลยนี่ กินลายพี่ลึกพี่เหลือ
ที่หลังลูกสองให้ลูกกินเยอะ
ลูกบอกสิกินเมดเลย4
เพราะว่า
ชิ้นบริเวณ 2
ค่อย ไม่อยู่นะก็ปล่อยให้ลูกผอมหน่อยนะลูกจ่อยมดตาโลมดอ่ะ
ลูกกินเยอะๆ จะได้อ้วนๆ
เออ
คำสุดท้าย อ่ำ อ๋อม อร่อยไหม นี่เหรอหน้าคนอร่อยเนาะ เดี๋ยวพาไปซื้อกินใหม่ ไปเลย